ตามรายงานล่าสุดครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของโจนาธานทาแนวรับของเลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่ดีลกับบาเยิร์นยังไม่คืบหน้าสำหรับโจนาธานทาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาช่วยให้เลเวอร์คูเซ่นคว้าดับเบิลแชมป์แบบไร้พ่ายไปครองได้แบบยอดเยี่ยมและก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมทางบาเยิร์นให้ความสนใจแบบจริงจังที่จะดึงแนวรับรายนี้ไปร่วมทีมนะครับแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตกลงกันได้ระหว่างทั้งสองสโมสรทำให้แมนยูก็เลยมีโอกาสที่จะดำเนินการดีลนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองตามรายงานจาก Daily Mail ครับรายงานกันออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ต้องการอีวานโทนี่อีกแล้วหลังจากที่เพิ่งมีการเซ็นสัญญากับโจชัวเซิร์เซ่มาร่วมทีมรายงานช่วงหลังมีการอ้างว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่แม้ว่าพวกเขาได้เรื่องของการคว้าตัวเซิร์เซ่มาแล้วก็ตามแต่ล่าสุดเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ผลักดันคว้าตัวโทนี่อีกแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าเอริก เทนฮากแฮปปี้กับการมาของเซิร์เซ่แล้วก็มีราสมุสฮอยลุนเป็นตัวเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าสำหรับฤดูกาลใหม่อยู่แล้วนั่นเองตามรายงานจากคอเรเร่เดลสปอร์ตครับมีการระบุออกมาว่าอาร์เซนอลยังไปไม่ถึงค่าตัวของคาราฟิออรี่ที่โบโลญากำหนดเอาไว้อยู่ที่ห้าสิบล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมโดยไม่ยอมพิจารณาข้อเสนอที่ต่ำไปมากกว่านั้นข้อเสนอล่าสุดของอาร์เซนอลคือสี่สิบห้าล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีกห้าล้านยูโรแต่ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โบโลญาตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนอกจากนี้ครับทางโบโลญายังไม่ต้องการเห็นข้อเสนอโดยที่อาร์เซนอลยื่นมาก็คือยาคุบคาวิอออยู่ในข้อตกลงแม้ว่าสโมสรในลีกอิตาลีอย่างโบโลญาอยากได้แนวรับรายนี้ก็ตามแต่ต้องเป็นการแยกออกจากกันเป็นแต่ละข้อเสนอกันไปตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับมีการระบุออกมาว่าอาร์เซนอลกำลังวางแผนที่จะทาบทามมิเกลเมริโนกองกลางของเรอัลโซเซดัดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทางอาร์เซนอลสนใจคว้าตัวเมริโนก่อนเริ่มศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวโชว์เรื่องของผลงานได้อย่างน่าประทับใจในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้โดยลงสนามให้กับทีมชาติสเปนไปทั้งหมด เจ็ด นัดแต่เป็นตัวสำรองที่เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทำประตูชัยในเกมรอบก่อนรองชนะเลิศที่พบกับเยอรมันได้อีกด้วยเหมือนกันนะครับมิเกลเมเรโนรักษาผลงานที่สม่ำเสมอกับโซเซดัดตลอด หก ฤดูกาลหลังโดยเฉลี่ยลงเล่นในลีกอย่างน้อย สามสิบ นัดในแต่ละฤดูกาลโดยมีการระบุว่าโซเซดัดต้องการเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อยอมปล่อยเมริโนออกจากทีมตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการระบุออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอย่างน้อย ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อทำการปล่อยแอนเดอร์สันในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่อานาเซอร์ยื่นข้อเสนอเบื้องต้น สามสิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับด้วยอายุที่ เริ่มมากขึ้นแบบเรื่อยๆครับแล้วก็มีการประสบความสำเร็จมากมายแอนเดอร์ซอนเนี่ยก็เริ่มคิดถึงทางเลือกในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งครับแล้วก็โรมาโน่บอกว่าทางนักเตะมีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียโดยรอให้ทั้งสองสโมสรมีการตกลงเรื่องค่าตัวให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางอัลนาเซอร์มีการยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลอยู่ที่ เก้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงกว่าทางซิตี้ที่ยื่นให้ณปัจจุบันเสียอีกนะครับโรมาโน่ยังได้มีการกล่าวเสริมออกมาอยู่นะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีแผนปล่อยฮูเดนอาวาเรสศูนย์หน้าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับดาวเตะชาวอาร์เจนตินามีความสุขกับช่วงเวลาใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยติดต่อกันแล้วก็ ยู ซี แอล เอฟ เอ คัพ ลีกคัพโดยมีผลงาน สามสิบหก ประตูแล้วก็ สิบแปด แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อยสาม เกมแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงแบบสม่ำเสมอนะครับโดยก่อนหน้านั้นครับมีรายงานจากสื่อสเปนมีการระบุออกมาว่าอาวาเรสได้รับข้อเสนอจากทางซิตี้ที่มีเรื่องของการเพิ่มตัวเลขค่าเหนื่อยให้พร้อมทั้งขยายเวลาจากที่จะหมดในช่วงปี สองพันยี่สิบแปด เป็นปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับแต่ตัวนักเตะบอกปัดไปพร้อมขอให้สโมสรเนี่ยมีการระบุค่าตัวเพื่อให้ได้ย้ายทีมในช่วงหลังจากนี้อีกด้วยซึ่งเชื่อกันได้ว่าอาจจะมีราคาสูงประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้ตามรายงานจากโรมาโน่มีการระบุออกมาครับว่าบาร์เซโลนาแสดงความสนใจแบบจริงจังแล้วก็กลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมปีกทีมชาติสเปนของแอตเลติกบิลเบาเข้ามาร่วมทีมฮันซี่ฟลิกครับผู้จัดการทีมคนใหม่ของบาร์เซโลนาต้องการผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งตัวริมเส้นซึ่งนี่คือตำแหน่งที่ทางสโมสรเล็งกันเอาไว้เป็นเป้าหมายสูงสุดนั่นเองตอนนี้บาร์เซโลนามีการเตรียมยกระดับการเจรจากับแอตเลติกบิลเบาและก็ตัวแทนของวิลเลียมคาดว่าจะเริ่มต้นในช่วงสัปดาห์นี้เลยนะฮะเพราะทราบดีว่าถึงความสนใจจากหลายๆสโมสรในยุโรปหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เซนอลที่สนใจเช่นกันเพราะฉะนั้นบาร์ซ่าก็มองว่าจะช้าเกี่ยวกับดีลนี้ไม่ได้โรมาโน่มีการกล่าวถึงเรื่องของมาร์เกฮีโดยที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจและก็ติดตามฟอร์มของมาร์เกฮีแนวรับของพาเลซไปร่วมทีมมาร์เกฮีครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลโดยที่ผมบอกพวกคุณได้ว่าลิเวอร์พูลติดตามฟอร์มของนักเตะรายนี้มานานแล้วเขาคือนักเตะในแบบที่ลิเวอร์พูลต้องการผมยืนยันกับคุณได้ว่าทางลิเวอร์พูลสนใจจริงแต่ว่าไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นยังมีสโมสรอื่นๆอีกอย่างเช่นอาร์เซนอลแล้วก็และอีกหลายๆทีมที่ชื่นชมนักเตะรายนี้แต่ในแง่ของการเสนอราคาแล้วก็ในแง่ของการเจรจามันยังเป็นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ